สวัสดีผู้ชมทุกทุกท่านนะครับ ก็อยู่กับผม ที เค Jam โอเค อี พี นี้เป็น อี พี ที่สองนะครับ กับเกม Dream League สองพันสิบเจ็ด นะครับ ก็ครั้งนี้เจอกับทีมโรม่านะครับ โห ตอนนี้ดูตังค์ผมครับ พันห้า สาเหตุก็คือซื้อนักเตะมานะครับ ก็จะมีที่ซื้อมาใหม่ก็จะเป็น อิบราฮิโมวิชครับ แล้วก็เมสซี่ ป็อกบา โรดิเกสครับ เจมนั่นเอง หรือฮาเมสนั่นเองครับ โอเค เราก็จะมาเล่นกันเลยนะครับ ขอเปลี่ยนเสื้อก่อน แหมขอเปลี่ยนทีมก่อน เป็นนักเตะครับ ไม่ใช่เปลี่ยนทีม <laughs> เอ่อ ใครดี ฮูกิวก็ได้ มา
So, welcome to this cup game. Should be a close one, but neither team
สี่สามสา
want to go out at this stage.
ม โอเค
Home team has gone with this lineup. And here is the away team formation.
สี่สามสามเหมือนกัน ครับ ตอนนี้รอซื้อประตูอยู่นะครับ จะซื้อ ดี เค อาร์
And we're off.
อืม
This should be an entertaining game.
เริ่มกันเลย โรนัลโด
Sessegnon.
ป็อกบา
It's Pogba.
โรนัลโด นี่ครับ
Messi.
เมสซี่ ส่งให้ฮาเมส
Can they make it count?
ฮาเมส ส่งให้ป็อกบายิง
Shoots! Szczesny saves!
ประตูเซฟครับ อุ้ย
Take the pressure off.
แปดนาทีแรกครับ ทีมไทยบุกครั้งหนึ่ง นี่อิบราฮิโมวิชครับ
Good interception. Here's Strootman.
ป็อก บา
He showed a bit too much to the opposition there.
ส่งให้โรนัลโดถึงไหม ไม่ถึงครับ
Here's Manolas.
เฮ้ย
And he's back in possession.
เมสซี่ยิง โอ้โห
Szczesny saves!
เซฟสวย โรดิเกส
Rodriguez.
ป็อกบา
Now it's Pogba.
กลับมาให้อีบายิงเรียบร้อยครับ หนึ่งศูนย์
And this is a world-class finish.
อิบราฮิ โมวิชครับ นี่ครับภาพช้า ป๊อก ป๊อกบา ส่งให้ครับ โอ้โห ว่างๆ จอๆครับ
It's their first goal of the game.
โอเคเจอกับโรม่าด้วย
Deserved lead. And we're back underway, but how will this team respond?
อือ โรโด
Here's Strootman.
ฮาเมส
Now, this could be costly.
อีบา
Ibrahimovic. Ronaldo.
เมสซี่ยกมือแล้ว ล้ำปะวะ ล้ำนะ
That was close.
นั่นนะ
Not much in it there at all.
ออกเซต ไม่เป็นไรครับ อือ ฮูกิว เมสซี่
Striker's ball.
อีบาวิ่งแล้ว อื้อหือ ไม่ผ่านครับ
Now, this could be costly.
โอ้ย
They have the ball again.
เดลซี่ เจอกับบ็อกบาหน่อย
Determined challenge there.
อุ้ย ดังได้ไหม อื้อหือ อุ้ยโหว่างเลย
The assistant's kept his flag down.
เฮ้ยเรามีกองหลังไว้
He's onside.
อุ้ยอ่าขอบคุณ
Gets it to safety.
อีบาหุยโยนมาหลุดแมสซี่ส่งให้โนโดถึงไหม เอายังได้โนโดส่งให้แมสซี่แล้วยิงเรียบร้อยครับ
Class finish.
โอ้โห เลโนเมสซี่ครับ นี่นี่ ดูเหมือนไม่ได้ครับแต่โนโดแย่งมาใจกว้างครับส่งให้แมสซี่ โอเค
It's two nil. That could be a really important goal in this football match. Who knows?
ก็จะทำอ่า
Sends it.
ซื้อนักเตะไปเรื่อยๆครับ จนกว่าจะครบสามสิบสองคนครับ ก็มันสิ้นสุดได้สามสิบสองคนนะครับ นักเตะฟุตบอล นี่รอซื้อปาโกครับ ผมชอบเรียกว่าปาโกนะครับ ไม่ชอบเรียกว่าประตู <laughs> แมสซี่ก็ นี่โนโดมาแล้ว
Ronaldo.
ยิง
Ronaldo shoots. Szczesny saves.
ประตู เซฟแบบสุดยอดอะ
Gets the shot in.
นี่ไง นี่ไง แอสซิสต์จากเจมส์ฮาเมสครับ โนโดยิงด้วยซ้ายครับแมฮาเมสนี่ สองครับ โอ้โห แล้วยิงซ้าย โอ้โห ลูกนี้ยิงยากครับ
Will be pleased with putting his team three nil up.
สามศูนย์ละ จะหมดเวลา โอเค หมดเวลาครึ่งแรกครับ
Fantastic goals. Some positive words from the manager, and we'll be back after the
มาดูแผน โอเค ไม่มีใครบาดเจ็บครับ ต่อครึ่งหลังครับ
The respective team talks at half-time might have been very different.
เฮ้ยอ่ะ
Can they get back into this one? This is Nainggolan.
เมสซี่ โอ้โห ส่งสวย
Getting easier
โรนัลโด
today. They're hungry for more.
ปอกบา
Rodriguez.
โรดริเกส อีบายแล้วครับ แต่เซฟได้
Saves. Cleared upfield. Dzeko.
เอ้า
Ronaldo! Good block there.
<laughs> ได้ยังไงก็ไม่รู้นะครับ อุ้ยอะ
A chance just to regroup now.
โรเบิร์ต
Now it's Pogba.
เฮ้ยอะ
He did really well there.
เฮ้ย
Have the ball again.
ไม่ผ่านครับ ปอกบาแย่งอีกที
Time.
อีบายก็
Ibrahimovic.
โอ้โห จะส่งให้เมสซี่ไม่ตรงครับ
Well taken.
เปิดเร็วๆสิพี่เออ เสียเวลาเวลา โอ้โห ไม่ผ่านเลย โนโดวันนี้ไม่ได้ออกลงนะครับ แต่ก็ได้วะ ได้วะ
And he hits it.
ยิงโหประตู
Szczesny saves. That's lofted upfield. Dzeko.
ย่า นี่ เอาฟาวคิก ครับ
Let's see if he made contact.
โอเค ไม่เป็นไร
He did.
เดลลซี่ โอ้โห อุ้ย พลาดครับ แหมได้
Could be costly.
Ronaldo.
โอโดแตะ แตะ โอ้โห สุดยอด หลอกหนึ่งทีแล้วยิงเรียบร้อยครับ คริสเตียโนโรนัลโด ดูเขาช้า แตะมาหนึ่งคนครับ แตะ แตะ แล้วก็สปีด โหวิ่งเหมือนมาก นี่ใช้ท่าด้วย ยิงด้วยขวาครับ ง่ายๆ สบายๆ ชิวๆครับ
It's now four nil.
สี่ศูนย์แล้ว ครึ่งหลังยิงได้ให้ลูกเดียวเองครับ
Here's Strootman.
อือหือ
De Rossi.
ดูโรซี่ โอ้โห ปอกบาวันนี้แย่งดีครับ
Messi.
แม็กซี่ส่งให้โรนัลโดแล้ว
Feeling, but he's onside.
หลอกหนึ่งที
Surely now, but it's saved by the goalkeeper.
โอ้โหโก
Corner kick
โกเหนียวนะ เขาเปลี่ยนตัวเราไม่สนใจครับ ฮาเมสเปิดมา อีบามง โอ้โห โกปัดอีกแล้ว
And he's back in possession.
โนโด เปิดไม่
Get this one.
ถึงฮูกิวไหม ไม่ถึง
That one
เดลซี่
De Rossi. This is Nainggolan.
ไนจูเรน ใช่ปะ
Oh, he steps up
ภาคผิดก็ต้องขออภัยครับ
Really good passing now.
ถ่วงเวลาแล้ว <laughs> นี่จะหมดเวลาแล้ว
Great patience here.
เปิดโอกาสครั้งสุดท้าย
Striker's ball.
อุ้ย
He did really well there. There we have
โอเคครับ อันเป็นว่าหมดเวลาครึ่งหลังก็ชนะโรม่ามาได้นะครับ ใน
the next
เดวิลเชเลนคัพนะครับ ผมจำได้ โอเค เป็นราวสามก็คือรอบที่สามเอง วันนี้การครองบอลดีครับ หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ โอกาสสามเข้ากรอบ สิบเอ็ด ครับ แล้วโนโดเล่นดีครับ โอเค เข้ารอบไปเจอกับ นาโปลีครับ นี่จะมีใครบ้างเนี่ย เกเซ่ โอ้โกไม่มีเลยครับ นักเตะก็ไม่มี นี่ ลูกากู ดูนักเตะผม โอ้โห แมสซี่บาดเจ็บครับ โอเค ไม่เป็นไร เราก็เอาตัวอื่นมาเล่นแทนนะครับ โอเคครับ ก็จบลงแล้ว อี พี นี้ก็ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยผู้ชมนะครับ ถ้ามีข้อสงสัยอะไรก็คอมเมนต์มาใน คอมเมนต์มาได้นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วย กดติดตามด้วยนะครับ เพื่อให้ ผมทำต่อ ทำคลิปต่อไปนะครับ เพื่อความบันเทิงสำหรับผู้ชมและตัวผมเองด้วย ผมอาจจะ พากย์ไม่ดีหรือเล่นไม่ดีก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ โอเค ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ